น้องปอครับ วันนี้เป็นไรนะน้องปอ
ตายแล้วครับ
ทำไมเป็นไรครับ
พี่เฮียแกล้งครับพี่เฮีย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 แกล้งครับ
โอ้โห พี่วินัยนิสัยดีกันนะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ
พี่เฮียกันนะพี่เฮีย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 กันนะครับ
โอ้โห พูดเลย
เป็นไงบ้าง
ไม่เสือ
ไม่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 สัตว์เป็นเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไรมากวะสัตว์เอ้ยเฮียมันจะแกล้งกูไปไหนวะไอ้เฮีย
ไม่แกล้ง
ไม่เกี่ยวพี่กูไม่ว่าเลยนะไม่ทำพ่อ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 อ่ะใครบ้าเลยหน้ากูหรอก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษโทษ พอเลิก
อ่านมาทำผมไม่เกี่ยวเดี๋ยวกูไม่ได้
ไปเลิกแล้ว
ตัวตาย ผมขอโทษพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจ เสียงดัง ผมไม่รู้ว่าใครทำ ไม่รู้เลย
ขอโทษนะครับพี่
น้องปอครับ
พี่
จับพี่เบิร์ดนะครับ
เรานั่งไปไปนั่งไป
น้องปอครับ จับพี่เบิร์ดนะครับ พี่เบิร์ดขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไร เขาหน้าก็อย่าเล่นเลย
วันหน้าต้องเล่นอีกครับ
กู กูว่ากูแกล้งเยอะสุดเลย
เทเป็นโอ้โหเป็นจานเป็นแก้วเลย
เป็นไงบ้าง
หนาว ตอนนั้นโดนอะหนาว ตอนนี้ร้อน
โอเค
ทำอะไรวะ
เต้นน้ำแข็งกัน